เราต้องมาฝึกเพื่อเข้าใจธรรมชาติของจิต ไม่ใช่มาบังคับจิตให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เช่นบังคับให้จิตสงบ บังคับให้จิตมีปัญญา เมื่อเขายังไม่มี ไม่รู้ ไม่เห็นตามความเป็นจริง มันก็มีแต่กดข่ม มันก็มีแต่ความอึดอัด เท่านั้น มันก็จะได้ของปลอม บางคนเคยได้ญาณปัญญา ได้สภาวะธรรมที่ดีๆ ก็ติดใจอยากจะให้มีให้เป็นให้เหมือนอีกครั้ง ก็พยายามปรุงแต่งสภาพธรรมะให้มันเกิดขึ้น แบบนี้นี่แหละเรียกว่าแทรกแซงปัญญา ปัญญาของแท้ไม่เกิดขึ้น ได้แต่ปัญญาของเทียม แล้วก็กลายเป็นกดข่ม กลายเป็นหงุดหงิด กลายเป็นไม่ชอบสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่จะมาทำลายสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ นี่แหละตัณหาสร้างภพสร้างชาติ มันก็สร้างไปตามความปรุงแต่ง สังขารก็เป็นเครื่องมือของตัณหานี่แหละ ถ้าเราไม่เท่าทันตรงนี้ เราก็จะหลงไปสร้างภพสร้างชาติอีกเหมือนเคย แต่ถ้าเรารู้ตามความเป็นจริง รู้ว่าจิตไม่รู้ นี่แหละรู้ตามความเป็นจริง จิตมันก็จะรู้ขึ้นมา มีตัวรู้ตัวใหม่ ที่รู้ในอวิชชาคือความไม่รู้นั่นเอง นี่แหละ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เรายอมรับ เราไม่มีตัณหาในการปฏิบัติธรรม เราไม่ทะเยอทะยาน ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวเป็นปัญญาของแท้ให้กับเราเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ